ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสวัสดีสุภูสุคน สวัสดีทักทายกันยามบ่ายๆบ่ายค่อยๆพี่น้อง มื้อนี้คือแดงคือจังไดมาพ้อกัน บ่ายค่ำแท้บัดติยายบนเฮาก็อาบน้ำสำเร็จนี่พี่น้องเห็นบ่ เฮาก็อาบน้ำ กินข้าวเช้าแล้วไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดสวนต่อเลยเฮาก็อาบน้ำว่าหั่น บัดนี้ก็เลยสิ อ่ะ มาพบพ้อกับ พี่ๆน้องๆของเฮา มื้อนี้มีแนวใดมาเว้าสู่ฟังว่าติ มื้อนี้สิมา ตอบคำถามของ พี่เพิ่นอยากรู้เนาะ เรื่องเดินสายฝอนี่ล่ะเพิ่นถามมาว่า เพิ่นถามมาว่าพ่อใหญ่ เพิ่นอยู่เมืองไทยบ่ได้กลับประเทศจักเทื่อ เพิ่นใช้วีซ่าอิหยังนะคะเพิ่น เพิ่นใช้วีซ่าอิหยังว่าซั่น ได้วีซ่าแบบใด พ่อใหญ่บิวเนาะพ่อใหญ่บิวนี่อ่ะ เลาก็ตายไปแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหลายเรื่องราวที่เฮาอ่ามีประสบการณ์ได้มาแชร์บอกกันต่อๆมาจนซุมื้อนี้ พ่อใหญ่บิวเนาะตามที่เห็นเลา ที่ เลาอยู่กับยายบน เลาจะเฮ็ดวีซ่ารายปีพี่น้อง พาสปอร์ตคือสามเดือน ต่อเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเลาบ่ได้ไปต่อเองนะคะเลาก็ให้เลาก็ ให้พวกเจ้าหน้าที่ตมอยู่ อยู่ภูเก็ตนั่นล่ะเพิ่นไปเฮ็ดให้นะคะไปประทับให้อิหยังให้นี่ล่ะเลาก็จ่ายแต่เงินไป แล้วก็ เลาเฮ็ดพาสปอร์ตนะคะโอ๊ยเฮ็ดอ่าวีซ่านะคะวีซ่านี่เป็นรายปี แล้วบางคนก็ อยากรู้ว่าถ้าเฮ็ดวีซ่าวีซ่ารายปีน่ะมันต้องมีเงินกะลัน ในบัญชีบ่ต่ำกว่าหลักแสนขึ้นแม่นบ่ว่าซั่นแม่นนะคะอันนี้เงินในบัญชีอย่างน้อยก็ต้องห้าแสนขึ้นนะยิ่งยิ่งเป็นประเทศ อ่าที่อันนั้นแฮ่งตะแพงเลยพี่น้องของพ่อใหญ่นี่ เราบ่มีเงินหลายดอกพี่น้องเราบ่มีเงินหลายดอกแต่ว่า อ่ามันจะมีที่ภูเก็ตนะคะเราจะบ่เอ่ยชื่อบริษัทนะคะเพราะว่ามันผิดกฎหมายเนาะ อ่าเขาจะมีบริษัท รับเฮ็ดวีซ่า ให้กับฝรั่งนะคะที่ อ่ามาอยู่เมืองไทยแล้วไม่กลับ ประเทศ เฮ็ดแบบใดวะติเพิ่น มีมีมีค่าใช้จ่ายคือทางบริษัทเขาจะ เอาเงินเข้าบัญชีให้เองนะคะเอาเงินเข้าบัญชีให้เอง แล้วก็ เอาเงินเข้าบัญชีให้ แต่ก็เดินเรื่องให้ทุกอย่างนะคะเป็นเงินของบริษัทบริษัทนะคะ แล้วพอได้วีซ่าออกมาแล้ว เขาก็จะให้ เจ้าของบัญชีนะคะไปเบิกเงินคืนมาให้เขาพร้อมกับดอกเบี้ย นะคะค่าเสียเวลาค่า ทำเรื่องเดินเอกสารทุกอย่างนะคะเรา ต้องจ้างเขาเฮ็ดนะคะพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดมีเงินมีเงินเยอะอยู่แล้วนะคะมีเงินผ่านบัญชีมีเงินติดเป็นบัญชีกะลั่นอยู่แล้วกะ กะบ่บ่ได้ยุ่งยากตรงนั้นนะคะเพียงแต่ไป มันจะมีเงินตรงนี้ล่ะ ประกันนะคะเฮ็ดเป็นรายปีพอสิ้นปีมาเราก็จะจะต่อทุกปีนะคะจะต่อทุกปีต้องเสียเงินให้เขาทุกปีพี่น้อง แต่ว่าพาสปอร์ตนี่เราก็ให้ ตม.ให้ตำรวจเฮ็ดให้คือกันนะคะเราเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว เราบ่แม่นว่า กะเฒ่าหกสิบห้า หกสิบหกปีก็ไปไสมาไสได้ล่ะสำหรับผู้ร่างกายแข็งแรงเนาะแต่สำหรับตาบิวเราก็เป็นโรคเกาต์เราก็ปวดเข่าปวดแข้งปวดขาคือเราก็มีหลายโรคนำเราก็ไปไสมาไสยากลำบาก เราก็เลยต้องจ้างอิหยังก็ต้องจ้างทุกอย่าง นะคะนี่สำหรับคนสำหรับพี่ที่เพิ่นอยากรู้นะคะว่าอาการมาเฮ็ด วีซ่า อยู่ระยะยาวบ่ต้องกลับประเทศ บ่ต้องไปต่อที่ประเทศเฮ็ดแบบใดนะคะสำหรับอยู่ภูเก็ตพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะคะแล้วก็เราจะสงวนลิขสิทธิ์เรื่องบริษัทนะคะเราจะไม่เอ่ยนะคะเพราะว่ามันผิดกฎหมายอยู่ผิดกฎหมายสำหรับ บริษัทใดที่รับเฮ็ดแบบนี้เนาะเอาละ มาเข้าประเด็นที่สองนะคะเรื่องที่สองที่ยายบนจะเว้าอีกก็คือมีน้อง เขาถามมานะคะว่ายายอยากให้ว่าอยากให้ยายเว้าเรื่อง เรื่องความรักของเกย์กับฝรั่งมีไหมมีนะคะยายบนมาตอบเลยเลยว่ามีแล้วก็มีอยู่กับคนใกล้ตัวของยายบนด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ขอสงวน ชื่อนะคะเพราะว่าเราจะไม่ละเมิด สิทธิ ของเขานะคะเราจะบ่เอ่ยชื่อ แต่ว่าเป็นคนใกล้ตัวของยายบนเองนะคะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิป ติดตามยายบนมาจะมีน้องคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาในคลิปมาเยี่ยมมาไปมาหาสู่กับยายบนนั่นแหละนะคะคือตัวตนของเขานั่นแหละแต่เฮาก็อ่ะขอสงวนสิทธิ์เขานิดนึงนะคะรักษาลิขสิทธิ์เขานิดนึงอันอันบ่ละเมิดลิขสิทธิ์เขาก็คือว่า น้องเขา เป็น เป็นผู้ชายเกย์นี่แหละเป็นเกย์นี่แหละคือเขาก็แต่งตัวแบบธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้องถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะคะว่าเขา อ่า เป็นเกย์เนาะ น้องเขาเดินสายนี่มาหลายปีนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้อายุของน้องเขาเกือบจะสี่สิบแล้วนะสามสิบ กว่าแล้วนะคะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดประมาณนั้นแหละ แล้วเขาเดินสายฝอนี่คือสิบ กว่าปีคืนหลัง เขาเคยอยู่กับฝรั่งเยอรมันนะคะเคยอยู่กับฝรั่งเยอรมัน แล้วฝรั่งคนนั้นแก่ เรา น้องเขาก็ดูแลนะคะดูแล จนพ่อใหญ่จนพ่อใหญ่เยอรมันน่ะ เราเสียชีวิตไปนะคะแต่ในช่วงที่เราไปดูแลนี่ก็คือเราก็บ่ได้จดทะเบียนบ่ได้อิหยังหรอกพี่น้องบ่ได้จดทะเบียนบ่ได้อิหยังแต่ว่าคือในช่วงที่ดูแลพ่อใหญ่เขาก็หยิบยื่นให้นะคะเราก็ได้เงินไปสร้างบ้านได้เงินจุนเจือครอบครัวส่งให้พ่อส่งให้พ่อให้แม่เนาะอ่าแล้วก็ พ่อพ่อใหญ่เสียชีวิตลง เราก็เลย หันเหชีวิตตอนนั้นเราอยู่ชลนะคะอยู่พัทยา อยู่พัทยา อ่าเราก็เลยพอพ่อใหญ่ฝรั่งเสียชีวิตลงเราก็เลยหันเหมาอยู่ ป่าตองนะคะมาอยู่ภูเก็ต ก็เลย มารู้จักกับยายบน ตอนรู้จักกับยายบนนี่คือเราไปทำงานอยู่กับเพื่อนเรานะคะไปอยู่ที่บาร์เกย์ บาร์เกย์อยู่แถวพาราไดซ์นะคะบาร์เกย์อยู่แถวพาราไดซ์ของป่าตองเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขาอาจจะปิดตัวลงแล้วหรือจังไดก็บ่รู้นะคะเพราะว่ายายบนก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปอ่า อันนี้แล้วนะคะก็บ่รู้คือกันแล้วน้องเขาก็ออกมาจากตรงนั้นได้หลายปีแล้วนะคะตอนนี้เขาย้ายกลับไปอยู่อ่าอุดรนะคะไปอยู่อำเภอหนองวัวซอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เฮารู้จักกันมาก็หลายปีนะคะสามปีสี่ปีได้นะคะตอนนี้เขาก็อยู่ดีมีแฮงนะคะมีความสุขกับ กับอ่าผู้รับเลี้ยงคนใหม่นะคะเป็นเป็นคนอังกฤษเหมือนกันนะคะเป็นคนอังกฤษคือกันแล้วก็รู้จักกับตาบิวด้วยนะคะจะเป็นโซนเดียวกันเลยนะคะเป็นกลุ่มเดียวกัน ตอนนี้เพิ่นไปอ่าอยู่หนองวัวซอนะคะไปอยู่อุดร เพิ่นก็ไปเช่าบ้านเพิ่นก็มีแผนมีโครงการน่ะล่ะอ่าว่าจะ ว่าจะเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง เฮ็ดบ้านอยู่ที่ของเราเองนะคะ แล้วฝรั่งผู้นี้ เขาก็บ่ได้หยังดอกแต่เขาทำพินัยกรรมไว้ให้น้องคนนี้แล้วนะคะหลังจากที่เขารู้เรื่องของตาบิวกับยายบุญ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันเขาอ่าแฟนฝรั่งเขาน่ะก็ยังเสียดายโอกาสตรงนี้เลยว่าถ้าตาบิวได้ จดทะเบียน ได้จดทะเบียนยายบุญยังสิได้ยายบุญก็ยังสิได้อ่ากินเงินเกษียณของตาบิวต่อไปอยู่นะคะก็สิบ่ได้ลำบากปานนี้แต่เนื่องด้วย เราบ่พร้อมที่สิเฮ็ดด้วยเรื่องเงินด้วยเรื่องร่างกายของเรานำนั่นล่ะเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เนาะณตอนนี้ น้องคนนี้เนาะเขาก็เออตอนนี้ชีวิตของเขาโอเคนะคะราบรื่นมีความสุขดีเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว นะคะกับพ่อใหญ่ฝรั่งคนใหม่เพราะว่าน้องเขาทำดีนะคะน้องเขาทำดีคิดดีเป็นคนดีเป็นคนขี้สงสาร นะคะเขาก็เลยได้เจอคนดีๆเขามา รับเลี้ยงดูแลต่อจากพ่อใหญ่หลังจากที่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเยอรมันเราเสียชีวิตน่ะ ต้องไปอยู่บาเกป่าตองแค่เดือนสองเดือนนึงเด้พี่น้อง เราพ่อใหญ่คนปัจจุบันนี่ไปเที่ยวก็เลยไปเจอไปถูกชะตาก็ อ่าก็เลยเอาก็เลยรับเลี้ยงกันออกมาเอามาเฮ็ดงานแต่น้องคนนี้เขาก็เฮ็ดงานนะพี่น้อง ออกจากตรงนั้นแล้วเขาก็มาเป็นเป็นเสมียนนะคะเป็น reception ให้โรงแรมมาเป็นอ่าพนักงาน อ่าอยู่ Family Mart แกก็เฮ็ดทุกอย่างนะคะมาเป็นพนักงาน เป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ร้านอาหารนะคะทุกอย่างคือคือแกก็เฮ็ดนะน้องคนนี้ถึงจะถึงจะมีแฟนฝรั่งเขารับเลี้ยง แกแต่แกกลับไปเฮ็ดงานคือกันนะคะชีวิตของเขาราบรื่นนะคะมีความสุขดีอันนี้เป็นเรื่องราวของชีวิตของ อ่า หนุ่มเกย์สาวเกย์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ชีวิตของเพิ่นที่ว่าหันเหเข้ามาอยู่ในสายฝอ เพิ่นก็ได้ดีนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคิดดีทำดีแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่รู้จักกับยายบนทางทาง YouTube ทาง YouTube แกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะอันนี้แกก็เป็นคนอีสานเฮาคือกัน เรียนจบแล้วก็ไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพ เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทดีอยู่นะคะอันนี้เพิ่นก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเงินเดือนหลัก สามสี่ หมื่นขึ้น แล้วบัดนี้มีฝรั่งนะคะมาฝึกงานมาเฮ็ดงานอยู่บริษัทของเรา แล้วบัดนี้เขามา say hi say hello เราทุกมื้อ แต่เราก็บ่ได้ บ่ได้เออออิหยังบ่ได้สนใจอิหยังเพราะว่าเราก็ย้านโดนหลอกอิหยังประมาณนี้แม่เราก็เตือนหยังก็เตือนจน เวลาล่วงเลยไปเป็นปีๆ ฝรั่งคนนั้นก็ยังคือยัง say hi say hello ยังแบบว่า ซื้อขนมข้าวต้มซื้อของฝากมาซุมื้อซุมื้อ จนเรา มั่นใจว่าเออเขาอาจจะชอบ เราจริงไหมอิหยังประมาณนี้เนาะเราก็เลยโทรมาปรึกษากับยายบล เราเลยโทรมาปรึกษากับยายบลว่า อ่ายาย อันหนูสิหนูสิเปิดใจให้เขาดีบ่หนูสิลองคบกับเขาดีบ่นะคะตอนนั้นตาวิวตอนนั้นตาวิวป่วยอยู่ตอนนั้นตาวิวเริ่มป่วยเราโทรมาคุยนำโทรมาปรึกษาโทรมาให้กำลังใจยายบลก็เลยให้คำแนะนำไปว่าเออเฮาก็เฮาเป็นเฮาเป็นผู้ชายเฮาบ่มีแนวเสียหาย เฮาบ่มี อ่าอิหยังสิให้เขาหลอก นะคะเฮาก็ให้คำแนะนำกันไปก็ลองเปิดใจเบิ่งเพราะว่ามันบ่แม่นมื้อหนึ่งมื้อเดียว นะคะมันบ่แม่นแค่อาทิตย์สองอาทิตย์อันนี้มันเป็นปีๆแล้วที่เขาเข้ามาอ่า say hi say hello มา อยากรู้จัก แล้วก็ ส่งของอยู่ของกินของฝากของต้อนนี่คือแบบเสมอสม่ำสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย เออบัดนี้น้องเพิ่นก็เลยว่าเออคันซั้นหนูสิลองเปิดใจคบเบิ่ง อ่าเราก็เลยตอบเราก็เลยตอบรับไปว่าอ่า โอเคฉันสิไปดินเนอร์หรือว่าฉันสิไปหันไป ออกเดตกับเธออิหยังซี้เนาะครั้งแรกเลย ผู้ชายคนนั้นฝรั่งคนนั้นดีใจหลายเพิ่นว่าเพิ่นดีใจแรงว่าซั้น เพิ่นก็เลยไปครั้งแรกก็คือโอเคก็คือแบบว่าทำความรู้จักกันสนิทสนมกันขึ้น พอครั้งที่สองที่สามมาเริ่มจะมีของขวัญมีของฝาก นะคะเพิ่นก็พาไปซื้อนั่นซื้อนี่โดยที่น้องเขาบ่ได้เอ่ยปากขอพี่น้องเขาจะมาเซอร์ไพรส์ ซื้อนั่นซื้อนี่มาเซอร์ไพรส์ น้องเขาดีใจนะคะเขาดีใจเขาก็โทรมาเว้าสู่ฟัง โอ้หนูบ่คิดเลยยายหนูบ่คิดว่าเขาสิดีขนาดนี้ แล้วพอคบกันพอเปิดใจคบกันพอนั่นได้ประมาณสักระยะหนึ่ง สามสี่ เดือน น้องเขาตัดสินใจลางานไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างประเทศกับพ่อใหญ่ฝรั่งคนนี้นะคะแต่เขาก็บ่ได้บ่ได้แก่มากนะคะเขาก็บ่ได้แก่มากเขาอยู่ยังเขายังอยู่ในวัยทำงาน เขาก็เลยเปิดใจเขาก็คบกันเขาก็ไปเที่ยว แล้ว พอเขาไปเที่ยวต่างประเทศกลับคืนมา พ่อใหญ่ฝรั่งคนนี้เนาะอันผู้ชายฝรั่งคนนี้ซื้อรถให้น้องเขา ซื้อรถแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยซื้อแบบเป็นเงินสดพี่น้องราคาหลายบาทเลยทีเดียวแล้วก็ให้เงินสดเลาอีก เป็นเช็คเงินสดให้เลาอีก เลาบอกให้ฟังว่าชีวิตของเลาพ่อแม่เลาเป็นคนอีสานเป็นคนบ้านนอกมีหนี้มีสิน เออเป็นหนี้ธกสอิหยังซี้เนาะ เขาเขียนเช็คให้เลา เลาก็โทรมาถามยายว่ายายหนูสิเอาดีบ่ หนูสิเอากับเขาดีบ่ อ่าเป็นอันเอาเงินเขาดีบ่อิหยังซี้นะ บัดนี้ยายก็เลยบอกว่ายายบอกเลยบอกว่าโอเคเราบ่ได้ขอเขา เขาเต็มใจให้เขาให้ด้วยความรักความเสน่หาเราบ่ได้หลอกลวงเราบ่ได้ขอเขา น้องเขาก็เลยรับนะคะรับเช็คเขาใส่ซองมาให้อย่างดีว่าซั้นเลาว่า เลาก็เลยไปขึ้นเงินแล้วเลาก็เลยส่งไปให้แม่เลาใช้หนี้ใช้สินณทุกมื้อนี้ เขาสบายแล้วพี่น้อง เขาสบายอันนี้คือถือว่าบุญวาสนาของเขาแต่น้องคนนี้เขาก็บ่ได้หลงเขาบ่ได้เหลิงเขาบ่ได้ลืมโตเด้พี่น้อง เขาบ่ได้ลืมโตเขาได้เงินมาเขาก็เก็บส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ส่งให้แม่เขาที่บ้านนอกเฮ็ดบ้านใช้หนี้ธกส เขามีความสุขเขาก็โทรมาขอบคุณยายขอบคุณยายบุญมาบอกสู่ฟังยายบุญก็ดีใจนะคะที่น้องเขาเจอคนดีนะคะไม่ได้หลอกลวง บ่ได้หวังอิหยังจากน้องเขาเพราะว่าน้องเขาก็มีแนวมีแนวให้หลอกอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะว่าเขาก็เช่าคอนโดอยู่เขาเช่าห้องอยู่เขาก็ไปเฮ็ดงานกินเงินเดือนจั่งซี้นะพี่น้อง หั้นล่ะก็เลยมีเรื่องราวมาเว้าสู่ฟังเพราะว่ามีน้องเขาถามมาว่าความรักของเกย์กับ ฝอน่ะมีไหมยายมีนะคะ คนที่ได้ดิบได้ดีก็เยอะแยะพี่น้องคนที่บ่ได้ดีก็มีบางคนก็ ประเภทว่า นะคะ ได้แล้ว หลงตัวเอง กินเที่ยวไม่รู้จักเก็บนะคะกันนี้ก็หลายคือกันพี่น้อง อันนี้ก็หลายคือกันกินเที่ยวไม่รู้จักเก็บ พ่อเขาเห็นนิสัยเห็นท่าแท้เขาบ่ไหวแล้วเขาก็บ่รับเลี้ยงเขาก็บ่ส่งเสีย ผลสุดท้าย ก็บ่มีหยังนะคะก็บ่มีหยังก็ตกกระป๋องเหมือนเดิมสำหรับคนที่ว่า อ่าทำตัวไม่เป็นเนาะเอาบ่เป็นนั่นล่ะพี่น้องก็นิสัยของคนเฮาก็มันก็บ่คือกันคือว่าล่ะบุญวาสนาคนเฮาก็บ่คือกันนำนะคะ ก็เลย ก็บ่รู้ว่าจะ เปรียบเทียบแบบใดเนาะ เอาล่ะ มื้อนี้สองคำตอบนะคะที่ยายบนมาเว้าสู่ฟังเนาะคำตอบหนึ่งก็คืออ่ามีพี่เพิ่นถามมาว่าพ่อใหญ่บิวเลาบ่ได้กลับประเทศจักเทื่อจนเลามาเสียชีวิตอยู่นี่เลาใช้วีซ่าแบบใดนะคะเลาใช้วีซ่ารายปีพี่น้องแล้ววีซ่ารายปีมันต้องมีเงินกะลันนะคะในบัญชี หลายแสนนะคะถึงจะเฮ็ดได้แต่ว่าตาบิวเลาก็อาจ้างบริษัทเขาเฮ็ดให้นะคะจ้างบริษัทรับทำทำให้แต่ว่าเฮาบ่เอ่ยชื่อบริษัทเพราะว่ามันผิดกฎหมายเนาะอ่าแล้วก็ คำตอบที่สองก็คือน้องก็ถามมาว่าความรักของเกย์กับฝรั่งมีไหมมีนะคะแฮปปี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดวงดีวาสนาดีนะคะตามที่เล่ามานะคะพี่น้องแล้วก็ ท้ายสุดนะคะฝากถึง คอมเมนต์นะคะฝากถึงคอมเมนต์ที่ว่าให้ยายบุญเพิ่นว่า อ่า สมองมีไหม อ่าถามว่าสมองมีไหม ใช่ว่าตัวเองตัวใช่ว่าตัวเอง ทำช่อง YouTube แล้วจะเก่ง เอาเรื่องของคนอื่นมาพูด ระวังจะผิดพรบคอมพิวเตอร์อ่าพรบคอมระวังจะโดน ยายบนบ่ได้ ยายบนบ่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้เอ่ยชื่อน้อง คนคนนั้นที่หยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างไม่ได้เอ่ยชื่อไม่มีชื่อนามสกุลไม่มีภาพมา ประจาน นะคะ แล้วเขาบอกว่าการจะยกเรื่องของนินทาเรื่องของของคนอื่นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีจะหยิบยกเขาขึ้นมาพูดทำไมไม่พูดทำนองแบบว่ามีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่า สมองมีไหมเขาถาม อืม มีนะคะแต่ว่ายายบนกะบ่ได้เอ่ยชื่อบ่ได้เอ่ยนามสกุลแล้วก็ไม่ได้เอาภาพมาประกอบวิจารณ์ นะคะแล้วคุณก็มีสมองด้วยยายบนก็รู้เหมือนกันว่า ถ้าพูดอะไร หนักไปร้ายแรงไปใส่ร้ายป้ายสีเนาะ มันก็ผิดกฎของ YouTube เหมือนกันนะคะก่อนจะอัพคลิปลงไป YouTube เขาตรวจสอบทุกอย่าง เอ ไอ เขาตรวจสอบหมดเลยว่าคลิปไหน คลิปไหนผิดกฎของชุมชนคลิปไหน ผิดอะไรผิดกฎอะไรต่ออะไรเขามีกฎ บ่แม่น YouTube ทุกคนจะเฮ็ดได้แล้วก็จะอัพอีหยังลงไป อีหยังลงไปก็ได้ไม่ใช่นะคะพี่น้องบ่แม่นเด้อแล้วก็ฝากถึงคุณคนนี้ด้วยมีชื่อด้วยนะคะมีชื่อมีนามสกุลแต่เย่บนบอกขอเอ่ยกันแล้วกัน เขาก็รู้เหมือนกันนะคะรู้มากด้วยนะคะรู้มาก สอนคนอื่นแต่สอนเจ้าของนำเด้อ นะคะสอนเจ้าของนำ อย่าสอนแต่คนอื่นคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างมีกฎ มีกฎหมายคุ้มครองด้วยมีพรบคุ้มครองทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสคบไม่ว่าจะเป็นพรบคอมทุกอย่าง กฎหมายคุ้มครองเหมือนนั่นแหละคุณด่าเขา ด่าแบบร้ายแรงเสียหายเขาก็ฟ้องคุณได้นะคะถึงรูปโปรไฟล์คุณจะไม่มี ไม่มีตัวตนแต่มันมีชื่อมีบัญชีมีวันเดือนปีเกิดนะคะอันนี้ก็ฝากถึงกับคนที่รู้รู้ดีแล้วก็ชอบชอบสอนชอบด่าคนอื่นโดยที่ไม่ดูตัวเองเหมือนกันนะคะฝากถึงเพิ่นแน่ เอาละเย่บนกะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะได้สาระนิดนึงแล้วก็ได้ความบันเทิงนะคะถ้าถ้าดูแล้วฟังแล้ว มันผิดหูผิดตามันไม่ถูกมันไม่ต้องเย่บนขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็ถ้าคลิปไหน ถ้า มันถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด ไลค์โป้งขึ้นให้แน่เด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเยบนที่จะมาพูดเรื่องราวต่างๆที่น้องๆถามมานะคะตอบปัญหาเรื่องสายฝอเนาะเยบนไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่เรามีคำตอบจากเพื่อนๆกูรูผู้รู้ คนที่ก็เจอปัญหามาแล้วเยบนกะจะพยายามเอามาตอบให้เขามาตอบช่วยถามมาได้ค่ะพี่น้อง ถามได้แนะนำได้นะคะติชมได้นะคะแต่ ขอร้องอย่าด่าอย่างเดียวพี่น้องเอาละยายบนขอจบคลิปแล้วจะไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเดี๋ยวไปกินส้มตำนำกันพี่น้องกินส้มตำกับยายบนแซ่บๆนะคะช่วงบ่ายๆเดี๋ยวอ่าบ่ายค่อยๆยายบนจะออกไปทงไฮ่ทงนาไปหาเบิง จะพาไปเบิงเพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวนะคะอีสานบ้านยายบน วิถีชาวนาชนบทเป็นแบบใดเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันในช่วงแลงๆเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แล้วยายบนจะไปตำส้มตำกินส้มตำนำกันพี่น้อง สุผู้สุคนขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนแล้วก็ทักทายทุกคนด้วยนะคะขอบคุณขอบอกขอบใจนะคะไปทางสปป.ลาวไปทาง อ่าต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยสู่จังหวัดสุมุมสุแก่นะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ